สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาต่อทดลองการควบคุมกระบอกสูบทางเดียวและกระบอกสูบสองทางด้วยวาล์วสามทับสองนะครับ เริ่มแรกบนแผงทดลองจะมีอยู่สองแผง โดยแผงด้านขวาเนี่ยจะใช้ควบคุมกระบอกสูบสองทางก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับ มีช่องต่อสองช่อง ช่องนี้กับช่องนี้นะครับส่วนแผงด้านซ้ายนะครับ เราจะใช้กระบอกสูบทางเดียว คือตัวนี้เล็กๆ อันนี้นะครับ นี่สัญลักษณ์ ดูสัญลักษณ์นะครับ ใช้ตัวนี้ซึ่งมีจุดต่อแค่จุดเดียวคือจุดนี้นะครับ เรามาเริ่มกันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกเราก็จะต่อลมเข้าไปที่วาล์วก่อน วาล์วที่เราจะใช้คือสองตัวนี้ นี่นะครับ ปุ่มกดของอันนี้นะครับจุดนี้คือจุดแหล่งจ่ายลมนะครับ จุดรวมลมนะครับ ก็จะมีจุดต่อลมหลายจุด ซึ่งถ้าเรายังไม่ต่อลมก็จะไม่ออกเนาะ เราก็เริ่มรูแรกนะครับ จุดต่อนะครับ ดูที่สัญลักษณ์นะครับ ด้านล่างเห็นไหมครับ ลมจะเข้าด้านล่างนะครับ ดูจากตัวเลขนะครับ ถ้าไม่กลับหัวเนี่ยเห็นไหมลมเข้าด้านล่างนะครับ ออกด้านบนล่างออกบนนะครับสังเกตจากตัวเลขเนาะไม่กลับหัวนะครับ ถ้ากลับหัวก็จะผิดด้านนะครับ ด้านล่างก็คือลมเข้าจ่ายลมเข้าไปถัดมาสำหรับกระบอกสูบสองทางเราจะใช้วาล์วสองตัวนะครับ วาล์วสามทับสองสองตัวในการควบคุม เสร็จแล้วเอาจากด้านบนนี่นะครับ ไปเข้าด้านท้ายของกระบอกสูบตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านออกของอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวด้านขวา ซ้ายเข้าซ้ายขวาเข้าขวานะครับ ก็เข้าตรงนี้ กดลงไปลึกๆนะครับ แล้วมันจะล็อกของมันเอง นี่เป็นข้อต่อสวมไว้นะครับ อันนี้เสร็จแล้วสำหรับกระบอกสูบสองทางนะครับ ต่อมาเรามาต่อกระบอกสูบทางเดียวนะครับก็โดยเอาสัญญาณลมจากตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วเราก็มาจ่ายให้กับตัวนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะเราจะใช้แค่ตัวเดียวเนาะ เป็นวาล์วสามทับสองนะครับ จ่ายเข้าไปตรงจุดนี้นะครับ ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะเอาด้านออกนะครับ ไปเข้ากระบอกสูบทางเดียว ซึ่งมีรูต่อรูเดียวคือรูนี้เห็นไหมครับเราก็ต่อเข้าไป แค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็รอเปิดลม แล้วก็บันทึกค่าลงในใบงานได้เลย โอเคนะครับ